ถามน้องๆว่าน้องๆ รู้ได้ยังไงคะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เรื่องเพศกับสังคมไทยไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายอีกต่อไปแล้ว มีหลายภาคส่วนพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้ สำหรับทุกๆวัย มีการนำเอาวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูในโรงเรียน การเข้าไปจัดกิจกรรมกับเด็กนักเรียน สอนให้เด็กนักเรียนเรียนรู้เรื่องเพศอย่างถูกวิธี รวมถึงการเข้าไปจัดกิจกรรมกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นในมหาวิทยาลัย เพื่อทำให้เรื่องเพศเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถคุยกันได้ แม้ว่าตัวกิจกรรมที่เกิดขึ้นจะมีวิธีการ มีพื้นที่ที่จัดกิจกรรมต่างกัน แต่ทั้งหมดทำภายใต้วัตถุประสงค์เดียวกัน คือเพื่อให้เรื่องเพศเป็นเรื่องที่สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ผ่านการพูดคุยทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง เราลองไปฟังแต่ละกลุ่มดูว่าพวกเธอและเขามีแนวคิด วิธีการดำเนินงานอย่างไร กลุ่มมานีมานะได้ทำงานกับคุณครู เป็นการใช้ละครสร้างการเรียนรู้สุขภาวะทางเพศของเด็กวัยแรกรุ่นอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี ใน ยี่สิบ โรงเรียนของจังหวัดสงขลา
ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่สองคนที่อยู่ในชีวิตของเด็กที่สำคัญก็คือหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็สองคือคุณครูนะครับสองคนนี้มีบทบาทมากโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับจะเป็นผู้ที่หล่อหลอมขึ้นมา มณีมานะจึงทำหน้าที่ที่จะไปสลายข้อจำกัดตรงนั้นนะครับช่วยคุณครูช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการพูดคุยเรื่องเพศให้สะดวกขึ้นนะครับ หลักๆที่สำคัญก็คือว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้คุณครูเนี่ยเขาได้ผ่อนคลาย ความกังวลใจที่อยู่ในใจเขาลงนะครับเพราะตรงนี้เป็นอุปสรรคที่สำคัญที่จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยจะตอบคำถามหรือว่าอธิบายเรื่องเพศกับเด็กได้ ได้มั่นใจหรือเปล่าได้คล่องตัวหรือเปล่าเป้าหมายของเราก็คือว่าเราต้องการให้คุณครู ทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย มีความเข้าใจเรื่องเพศ มีความเข้าใจต่อการพูดเรื่องเพศต่อการสอนเรื่องเพศเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน
ต่อไปเป็นแนวคิดของกลุ่มใบลาน ที่ทำงานร่วมกับเพื่อนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตป่าพยอม จังหวัดพัทลุง และได้มีการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์กับกลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
คือเราเนี่ยเชื่อว่านะคะมีถ้าหากว่ามีการคุยเรื่องเพศ ให้เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันนะคะในครอบครัวนะคะในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนเนี่ยค่ะเราเชื่อว่าคนคนนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะเติบโต มาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขของการพูดคุยกลุ่มย่อยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของน้องๆม.ทักษิณนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับน้องๆนะคะ ถ้าจะติดอาวุธให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องติดอาวุธให้เขาให้ครบทุกอย่างทุกทุกเรื่องให้มันรอบด้านนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีอาวุธทางปัญญานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปในสังคมได้อย่างเป็นสุขและปลอดภัยค่ะ
และสุดท้ายเป็นกลุ่มลูกเหลียงที่ทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
เด็กเด็กบางคนคือเขาแบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาสักเท่าไหร่ คือบางบางอาจารย์ที่สอนอยู่เนี่ยเหมือนกับอาจารย์ที่สอนสุขศึกษาเขาก็แค่แบบแค่สอนแบบอย่างคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เจาะลึกถึงถึงแบบวิธีแบบถุงยางอนามัยยาคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยคือน้องๆบางคนเขาก็แบบจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรื่องนี้ไงพอเขาโตขึ้นคือเขาก็แบบสามารถที่จะแบบไปแลกเปลี่ยนไปบอกเล่าให้กับเพื่อนๆเขาได้ไง
จากที่ทั้งสามกลุ่มได้ลงไปทำงานในพื้นที่ของตน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมกล้าที่จะพูดเรื่องเพศมากขึ้น กระบวนการและกิจกรรมต่างๆ ที่เข้าไปมีส่วนสำคัญต่อความเข้าใจการพูดคุยเรื่องเพศ แต่ก็ไม่ได้ละเลยความคิดความเชื่อเดิมของพื้นที่ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในสังคมที่จะพยายามจะทำให้เรื่องเพศเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย สามารถคุยกันได้ แม้กระทั่งคนที่มองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องน่าอาย ไม่กล้าที่จะพูดคุย ก็กล้าที่จะพูดเรื่องนี้มากขึ้น และรับรู้เรื่องเพศอย่างถูกวิธี เพื่อให้คุณค่ากับเนื้อตัวร่างกายของเราเอง ควบคู่ไปกับการเคารพในคุณค่าของคนอื่นๆ เสียงและประสบการณ์ที่ดังออกมาจากพื้นที่เหล่านี้ สะท้อนให้เห็นได้แล้วว่า พวกเธอและเขาสามารถช่วยลดปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาวะทางเพศในสังคมไทยไปได้มากแล้ว อีกที่เหลือคือเสียงของคุณที่รอการเปล่งเสียงออกมาว่า เรื่องเพศคุยได้